สวัสดีครับ ก็พบกันอีกแล้วนะครับกับคลิปดีๆจาก Science Up Tutor นะครับพบกับครูต้อมนะครับผมวันนี้นะครับครูจะมาแนะนำนะครับมารีวิวคอร์สมารีวิวเนื้อหาเคมีม.5 เทอม1นะครับหลังจากที่มีเด็กๆหลายๆคนนะครับสอบถามเข้ามาว่าเคมีม.5 เทอม1เนี่ยเราจะเรียนเนื้อหาเรื่องอะไรบ้าง จะได้เตรียมตัวในการเรียนม.5 เนาะนะครับก็หลังจากที่ม.4 นะครับเราเรียนจบไปแล้วรวมๆกันแล้วอยู่ที่ทั้งหมด 6 บทนะครับก็ตั้งแต่ม.4 เทอม1เนาะความรู้และความปลอดภัยในการปฏิบัติการเคมีอะตอมสมบัติธาตุพันธะเคมีเทอม2ก็จะเป็นมวลและสูตรเคมีสารละลายแล้วก็ปริมาณสัมพันธ์นะครับแน่นอนว่าเราเรียนรู้พื้นฐานทั้งหมดและเกี่ยวกับเคมีทั้งรู้ว่าอะตอมเป็นยังไงธาตุประกอบด้วยอะไรอะไรที่ทำให้ธาตุแต่ละตัวมีความแตกต่างกันแล้วธาตุหลายๆตัวรวมกันเกิดเป็นสารประกอบเกิดแตกต่างกันอย่างไรบ้างเกิดเป็นพันธะไอออนิกพันธะโควาเลนต์พันธะโลหะนะครับจากนั้นพอเข้าสู่เทอม2เราก็เรียนเรื่องของการบอกปริมาณของสารนะครับการเขียนสูตรเขียนยังไงปริมาณของสารหน่วยโมลเป็นยังไงบ้างความสัมพันธ์โมลกับมวลกับปริมาตรนะครับสารละลายความข้นของสารละลายแล้วก็ปริมาณสัมพันธ์ก็คือการคำนวณปริมาณสารที่อยู่ในปฏิกิริยาเคมีต่างๆนะครับเราเรียนพื้นฐานทั้งหมดแล้วสำหรับม.5 เทอม1นะครับก็จะเป็นเนื้อหาที่ advance ขึ้นไปกว่าเดิมแหละก็คือมีความรู้เพิ่มเติมที่ลึกกว่าเดิมหน่อยนึงนะครับก็คือเรียนรู้เกี่ยวกับสารที่ไม่ใช่พื้นฐานและแต่เป็นเนื้อหาที่อธิบายเรื่องของสมบัติของสารอื่นๆนั่นเองเรามาดูกันนะครับเคมีม.5 เทอม1จะเรียนอะไรบ้างนะครับแน่นอนครับม.5 เทอม1ก็แบ่งเนื้อหาออกเป็น3บทเช่นเดียวกันนะครับจริงๆบทที่1ถ้าอยู่ในหนังสือของสสวทก็จะกลายเป็นบทที่7นะครับก็คือเรื่องของแก๊สและสมบัติของแก๊สสมัยก่อนหลักสูตรเก่านะครับเราจะเรียนทั้งของแข็งของเหลวแล้วก็แก๊สแต่เนื้อหามันเยอะมากนะครับดังนั้นหลักสูตรใหม่จึงหยิบเฉพาะเรื่องแก๊สมาอธิบายให้เราฟังนะครับบทที่2ของม.5 เทอมที่1นะครับก็จะพูดเรื่องอัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีก็ดูว่าปฏิกิริยาเคมีมันเกิดอย่างไรแล้วก็บทที่3เรื่องของสมดุลเคมีนะครับเดี๋ยวครูจะเล่าให้ฟังแต่ละบทเนาะว่าจุดเน้นเขาคืออะไร สำหรับบทที่1แก๊สและสมบัติแก๊สนะครับก็จะมีจุดเน้นก็คือเรื่องของสมบัติและพฤติกรรมของสารที่อยู่ในสถานะแก๊สนะครับการบอกปริมาณสารเราเรียนหมดแล้วว่ามันบอกอย่างไรแต่สารที่อยู่ในสถานะแก๊สเนี่ยเขาจะมีความพิเศษหน่อยเพราะว่าเมื่อเรามีการเปลี่ยนแปลงความดันหรืออุณหภูมิเนี่ยมันทำให้ปริมาณหรือว่าสมบัติของเขาแตกต่างไปด้วยนั่นเองนะครับเราจึงต้องหยิบมาเรียนแยกต่างหากหนึ่งอันเพราะว่าแก๊สมันมีพฤติกรรมที่เป็นเอกลักษณ์อยู่หลายๆอย่างนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นบทนี้ก็จะโฟกัสเรื่องนี้นะครับส่วนบทที่2นะครับเป็นเรื่องของอัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีบทนี้เน้นนะครับเรื่องของการเกิดปฏิกิริยาเคมีมันเกิดได้อย่างไรทำไมจึงเกิดปฏิกิริยาเคมีแล้วทำไมบางปฏิกิริยาเกิดเร็วบางปฏิกิริยาเกิดช้ามันเกิดขึ้นจากอะไร เราสามารถที่จะวัดอัตราการเกิดปฏิกิริยาได้ไหมวัดได้ไหมว่าปฏิกิริยาเกิดเร็วเกิดช้ามันเป็นผลจากอะไรแล้วมันเกิดยังไงต่อหน่วยเวลาหนึ่งนะครับบทนี้ก็จะพูดถึงตรงนั้นรวมทั้งบอกว่าปัจจัยอะไรบ้างล่ะที่ทำให้ปฏิกิริยาเคมีมันเกิดเร็วขึ้นหรือปฏิกิริยาเคมีมันเกิดช้าลง นะครับนั่นคือบทที่2ที่จะพูดเห็นไหมครับเริ่มเข้าสู่เรื่องของการเกิดปฏิกิริยาเคมีและไม่ได้อยู่เดี่ยวๆแล้วนะครับ ส่วนบทที่3นะครับบทสุดท้ายของม.5 เทอม1ก็คือเรื่องของสมดุลเคมีเรื่องนี้โฟกัสและเน้นเรื่องของปฏิกิริยาเคมีที่เขาสามารถที่จะผันกลับได้ และเข้าสู่ภาวะสมดุล เด็กๆงงเอ้ยปฏิกิริยาผันกลับได้เป็นยังไงโดยปกติแล้วนะครับปฏิกิริยาเคมีมันจะมีหลายรูปแบบเลยปฏิกิริยารูปแบบหนึ่งที่เราเห็นชัดก็คือปฏิกิริยาไปข้างหน้า ก็คือไม่เกิดการผันกลับอย่างเช่นถ้าเราเกิดปฏิกิริยาการเผาไหม้เอาไฟเผากระดาษกระดาษเปลี่ยนเป็นขี้เถ้าเปลี่ยนเป็นถ่านสามารถย้อนกลับเป็นกระดาษได้อีกไหมคำตอบคือไม่ได้ถูกไหมครับนั่นเขาเรียกว่าปฏิกิริยาทิศทางเดียวคือไปข้างหน้าแต่บางปฏิกิริยาสามารถผันกลับได้การเปลี่ยนแปลงบางอย่างสามารถผันกลับได้ยกตัวอย่างเช่นน้ำ เปลี่ยนเป็นไอน้ำ ไอน้ำก็ควบแน่นกลับมาเป็นน้ำที่เป็นของเหลวได้เหมือนกันอย่างนี้เขาเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับได้ปฏิกิริยาเคมีที่เกิดลักษณะนี้มันจะสามารถเข้าสู่ภาวะสมดุลได้เพราะบทที่3เนี่ยก็จะพูดถึงตรงนั้นพูดถึงปฏิกิริยาที่เข้าสู่ภาวะสมดุลแล้วการคำนวณปริมาณสารในภาวะสมดุลเนี่ยคำนวณอย่างไรแล้วการรบกวนสมดุลเนี่ยส่งผลต่อปฏิกิริยาอย่างไรบ้างนะครับนั่นก็คือเนื้อหาในบทนี้เห็นไหมครับ3บทในม.5 เทอม1ยากขึ้นกว่าเดิมหน่อยนึงนะครับแต่ไม่เกินกว่าที่นักเรียนสามารถเรียนได้นะครับสามารถที่จะไปหาความรู้เพิ่มเติมนะครับหาอ่านข้อมูลในเน็ตได้เลยนะครับสามารถ search Google ได้เลยนะ search เข้าไปแก๊สสมบัติแก๊สโอ้โหความรู้ขึ้นเต็มเลยขอแค่เราตั้งใจและอ่านแค่นั้นเองนะครับหรือมีอะไรอยากถามอ่านแล้วไม่เข้าใจสามารถ inbox มาถามได้ในเพจของ Science Up Tutor ได้เลยนะครับหรือ Instagram Science Up Tutor ก็ได้นะครับสามารถมาถามได้เลยเช่นเดียวกันแต่สำหรับใครนะครับที่อยากได้เนื้อหาแบบสรุปนะครับ Science Up Tutor เราก็มีคอร์สนะครับ สำหรับเคมีม.5 เทอม1ให้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับดูหน้าตรงนี้นะครับก็เป็น Secret of Chemistry นะครับเล่มที่3นะครับก็เป็นเนื้อหาเคมีม.5 เทอม1ทั้ง3บทนะครับที่ครูได้กล่าวไว้เมื่อกี้นะครับในราคาเพียง 1,700 บาทนะครับเรียนทั้งหมด 20 ชั่วโมงในช่วงปิดเทอมนะครับเป็นการเรียนแบบออนไลน์นะครับในกลุ่มของ Facebook ที่คุณครูได้จัดตั้งขึ้นนะครับแล้วก็เมื่อเรียนเสร็จเราก็จะลงคลิปไว้ให้ในเวลา 6 เดือนนะครับเด็กๆสามารถย้อนกลับมาดูคลิปได้ในช่วงที่เรียนม.5 เทอม1ได้เลยนะครับว่า ครูสอนอะไรไปบ้างแล้วในนั้นนะครับครูก็จะลงแบบฝึกหัดให้ด้วยเฉลยแบบฝึกหัดด้วยนะครับจะได้ฝึกแล้วก็พูดคุยกันนั้นด้วยนะครับนี่ก็คือสำหรับคนที่อยากได้เนื้อหาแบบสรุปและอยากได้ตัวช่วยในการเตรียมความพร้อมให้เกิดความเข้าใจนะครับผลการเรียนก็เป็นสิ่งที่สำคัญความเข้าใจก็เป็นสิ่งที่สำคัญเพราะฉะนั้นฝากให้เด็กๆทุกคนนะครับตั้งใจเรียนสำหรับใครที่เรียนเคมีม.4 ไปรู้สึกว่ามันยากนะครับก็สามารถที่จะ เรียนนะครับตรงนี้ได้นะครับ สามารถที่จะมาขอข้อเสนอแนะในการเรียนได้คำแนะนำในการเรียนได้ยินดีเสมอนะครับ ที่เพจของเรา Science Up Tutor เนาะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ